สวัสดีครับ ผมมีตังค์ชวนชมลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาดูไม้แปลกนะครับ ไม้พิเศษนั่นเองนะครับ สำหรับที่สวนครับ ผมก็ เดินไปเดินมาผมก็เจอ ต้นนี้นะครับ แต่แต่ไม่ใช่ต้นนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จะเป็น ชวนชมราชินีพันดอกนะครับ พวกต้นนี้ครับ นี่จะเป็นพันธุ์นี้ราชินีพันดอกครับ ที่เขานิยมนำมาทำบอนไซนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์นี้ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แปลกนะครับ แปลกยังไง พามาดูเลยครับ ต้นนี้ก็เป็นราชินีพันดอกนะครับ ต้นที่แปลกกว่านี้ครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับ นี่คือต้นนี้ครับ เห็นดอกเขาไหมครับ แล้วก็มาดูอีกดอกนะครับ ปกติดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปกติดอกเขาจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ครับ นี่เพื่อนๆก็คงสังเกตได้แล้วครับว่า แปลกเพราะอะไรนะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันครับ คือแปลกคือเขามีดอกซ้อนนะครับ เป็น ราชินีพันดอกนะครับ ที่เป็นดอกซ้อนนะครับ ซึ่งเกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ นี่ดูลักษณะใบครับ นี่เหมือนกัน เป็นราชินีพันดอกนะครับ แต่ต้นนี้ยังเป็นราก รากธรรมชาติอยู่นะครับ ผมก็จะตัดทำเป็นรากตะขาบนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ ตัดทำเป็นรากตะขาบไว้แล้วนะครับ แล้วก็คัดกิ่งเข้าลวดไว้นะครับ เพื่อทำบอนไซนะ ดูกิ่งชำ ก็เริ่มแตกตาแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับต้นนี้ครับทำรากตะขาบ เขี่ยดอกได้แล้วก็อนาคตไกลแน่นอนครับ นี่เป็น ราชินีพันดอกนะครับ แต่เป็นดอกซ้อนนะครับ ชื่ออาจจะเป็นราชินีสองพันดอกก็ได้นะครับ เพราะเป็นดอกซ้อนนะ คำๆนะครับ นี่ก็ ลักษณะกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูดอกพวกนี้ก่อนนะครับ ว่าดอกเขาซ้อนไหมครับ หรือว่าซ้อนแค่ดอกเดียวนะครับ ผมว่าซ้อนก็น่าจะซ้อนหมดนะครับ ถ้าซ้อนทุกกิ่งนะครับ เราก็จะทำการ ตัดไปเสียบยอดนะครับ ที่ต้นพันธุ์นะ แล้วก็ทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ถ้ามัน เป็นดอกซ้อนทั้งหมดนะครับ ทุกกิ่งเนาะ นี่ เพื่อนก็รอได้เลยนะครับ อาจจะเป็นไม้แปลก ไม้หนึ่งครับที่น่าสะสมนะครับ เป็นราชินีพันดอกนะครับ ต้นก็จะเหมือนพวกนี้ครับ พวกนี้ก็ราชินีพันดอกนะครับ เป็นกิ่งชำนะครับทำราก ส่วนมากเขาไว้ทำบอนไซนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครับ ไม้แปลกของเราก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ